ฝันไป คงเป็นได้ทุกสิ่ง ฝันไป คงทำได้ทุกอย่าง โลกแห่งความฝัน ยังสวยงามดังมายาในหัวใจ เมื่อตื่นจากฝัน คงไม่ง่ายได้อย่างที่เคยฝันไว้แต่ต้องทำใจยอมรับความเป็นจริงสิ่งที่ทุกคนเจอก็ลับก็เชิญก็คือทุกข์และปัญหาเรียงเข้ามา รับมือมันให้ไว้ ต้องสู้ทนจน กว่า
พบกันใหม่พรุ่งนี้ครับผมกับผมดีเจจอห์นครับคลื่นหัวใจสำหรับคนมีความรักกับ Hard Wave ขอบคุณครับ คุณเมย์ครับคุยต่อได้แล้วครับ
สำหรับเมย์แล้วนะคะเมย์แบบ ต้องการที่จะแบบขอแค่คนที่คุยด้วยแล้วเมย์สบายใจมากกว่าค่ะคือแบบเรื่องหล่อหรือว่าไม่หล่อนั้นมันไม่สำคัญเลยนะคะเมย์เนี่ยเป็นคนแบบดูคนที่จิตใจเท่านั้นนะคะ
แม่คุณเมย์ฮะ ครับคุณเมย์ครับคือ ผมเนี่ยวันนี้ไปหาคุณหมอแล้วคุณหมอบอกว่าผมป่วยนะเป็นโรคความดันนะครับ ก็ดันไปรักเมย์สิครับ <laughs> คลาสสิกจริงๆแล้ว ฮัลโหลครับผม
คุณจรเชื่อไหมคะว่าเวลาเมย์กลับมาจากเดินแบบแล้วเมย์เหนื่อยมากเนี่ยเมย์จะต้องกลับมาฟังรายการคุณจรทุกครั้งเลยอะค่ะ อ๋อชัดเจนเหรอคะค่ะอ๋อเมย์ก็ใช้แฮปปี้เหมือนกันค่ะเดี๋ยวนะคะ ก็โอเคก็สัญญาณเต็มมากเลยค่ะขนาดว่าเมย์อยู่ชั้นใต้ดินนะคะยังได้ยินเสียงคุณจรชัดเลยค่ะหรือว่าเราสองคนเนี่ยจะดีพร้อมสำหรับกันและกัน
<laughs> อ๋อแต่ว่านิดนึงนะคุณเมย์คือว่าฟังคลื่นผมตอนนี้เนี่ยอาจจะมีปัญหาหน่อยคลื่นอาจจะไม่ชัดนะครับเพราะว่ามีคลื่นแทรก ก็คลื่นหัวใจของผมไงล่ะครับ
พี่จอนพี่จอน
คลาสสิก
พี่จอน
อะไร
แย่แล้วเนี่ยไม่รู้คลื่นเราเป็นอะไรอะซ่าไปหมดเลยอะ
เฮ้ย
สงสัยคลื่นจะแทรกอะ
แทรกอะไรเราสัญญาณเต็มเลย
ก็คลื่นหัวใจของใครบางคนนี่ครับมันแทรกมันซ้อนปั่นป่วนกูจะอ้วนจะแตกแล้วพี่
ฮัลโหลคุณเมย์ครับ
หิวข้าวกลับบ้านนอน
ฝันไป คงเป็นได้ทุกสิ่ง